สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีมังกรทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงชะตาชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงที่ดาวพระพุธเดินจรวิปริตถอยหลังเข้าสู่ภพเรือนอาริ ดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะเป็นดาวเจ้าเรือนอริเดิมด้วยเป็นเกษตราธิบดี ก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูด การทะเลาะ การมีปากเสียง แล้วก็การคิดทำอะไรผิดพลาดในช่วงนี้ เพราะว่าดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศกุมร่วมอยู่ในภพเรือนอริเหมือนกัน ก็จะมีทั้งดาวพระเกตดาวพระพฤหัสแล้วก็ดาวพระพุธที่กุมร่วมกันสามดวงอยู่ในภพเรือนอรินะคะ ช่วงนี้ระวังในเรื่องของการเงินการทอง ระวังในเรื่องของสังคม อาจจะทำให้เกิดข้อวิวาท วิวาทะ หรือการผิดใจกันในช่วงนี้ต้องระวังคำพูดให้มากๆนะคะ แต่ก็ในร้ายมีดีในดีมีเสียก็หมายถึง ดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะด้วย ก็หมายถึงช่วงนี้ การลองเริ่มต้นการลองผิดลองถูกอะไรบางอย่าง หรือการริเริ่มอะไรบางอย่างก็จะนำมาซึ่งการได้ประสบความสำเร็จได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็เป็นช่วงที่จะได้เดินทางในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของไพ่ทาโร่จะบอกกับชาวลัคนาราศีมังกรว่าอย่างไรนะคะ เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตกดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีมังกรคะในช่วงที่ดาวพระพุธเดินย้ายราศีเดินวิปริตถอยหลังเข้าสู่ภพเรือนอริ ไพ่ไฮโรแฟนขึ้นมาไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ ก็หมายถึงช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของผู้ใหญ่เนาะภพเรือนสุภะก็หมายถึงผู้ใหญ่เหมือนกัน อาจจะได้เข้าไปหาผู้ใหญ่หรือ มีเรื่องที่จะต้องเอ่อวิตกกังวลหรือความคิด คุณอาจจะระลึกนึกถึงครูบาอาจารย์ในช่วงนี้ก็ได้หรือมีเหตุให้ต้องไปในเรื่องของศาสนา การทำบุญหรือการเข้าหาธรรมะก็ได้นะคะ Six of Swords มีเรื่องกังวลใจอะไรบางอย่างเนาะ เหมือนคุณจะได้เคลียร์ จะได้เปลี่ยนแปลง หรืออาจจะได้อยากจะอยากจะเริ่มต้น อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น Six of Swords การเดินทาง การโยกย้าย เก้าไม้เท้า แล้วก็เจ็ดถ้วย ห้าเหรียญ King of Wands ราชาถือไม้เท้า ราชาถือถ้วย แฮงแมน แล้วก็ Justice ขึ้นมา ความยุติธรรม จะเกิดขึ้นเสมอกับคนที่ทำอะไรด้วยความตรงไปตรงมา ทำอะไรด้วยความถูกต้อง เอ่อ กฎแห่งกรรมก็ย่อมจะส่งผลกับคนที่ทำดี ทำดีได้ดี ทำไม่ดีก็ได้ไม่ดีเนาะ เพราะว่าไพ่ของคำว่าความอดทนของคุณมันถึงจุดสิ้นสุด คุณ คุณปรับตัวกับทุกสิ่งทุกอย่าง คุณอดทนรอ รอผลที่มันจะเกิดขึ้น ก็คือในเรื่องของความสำเร็จถึงจะมีความเหนื่อยความยาก หรือมีบททดสอบเข้ามาแบบเยอะมากๆ แต่ว่าช่วงนี้ก็ไพ่ขึ้นมาเตือนว่ามันก็ยังไม่ได้ผ่านไปซะทั้งหมดนะคะ แต่ว่าเรื่องราวดีๆก็กำลังจะเปลี่ยนแปลง คุณจะหลุดพ้นออกจากภาวะ การติดติดขัดขัดหรือการขัดสนในเรื่องของการเงินไปได้ แต่ว่ามันก็ไปได้แบบทุลักทุเล มันก็ไม่ได้แบบถึงขั้นแบบกระโดดกระโดดก้าวกระโดดไปถึงจุดที่ว่ามั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ มันก็มีเรื่องที่จะต้องเอ่อค่อยๆทำไป ค่อยๆแก้ไป แต่ว่าทำดีได้ดี ทำ เอ่อไม่ดีก็ได้ไม่ดี ขอให้คุณทำดีแล้วมันก็จะหนุนนำทำให้บุญกุศลนั้น พาให้ชีวิตของคุณมันรอดพ้นจาก เอ่ออุปสรรคทั้งหลายได้นะคะ ก่อนหน้านี้คุณน่าจะเจอบททดสอบที่มันที่มันหลากหลายเหมือนกัน อืม การลองผิดลองถูกการล้มลุกคลุกคลานอะไรบางอย่าง แต่ว่าคุณก็อยู่รอดมาได้ด้วยความที่คุณเป็นคนดวงแข็ง เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แล้วก็เป็นคนเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำก็คือความถูกต้อง การอยู่ในศีลในธรรม คุณได้รับการ อุปถัมภ์ช่วยเหลือจากคนรอบข้างหรือจากผู้ใหญ่ ก็ มันมีทั้งด้านดีแล้วด้านลบเนาะ ก็มีคนช่วยเหลือค่ะ ไม่ว่าคุณจะตกระกำลำบากแค่ไหน ก็จะตกแบบอยู่บนฟูกค่ะ เหมือนกับบุญเข้ามารองรับเนาะ คุณ เหมือนกับอยู่ในสถานการณ์ที่มันอึดอัด หรืออยู่ในสถานการณ์ที่มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออก แต่คุณก็มีคนเข้ามาช่วยเหลือได้ทันท่วงที แต่ในจุดนี้คุณอาจจะมีเรื่องของความทุกข์ในเรื่องของการเงินเนาะ ที่ยังผ่านไปไม่ได้ แต่มันก็จะค่อยๆดีขึ้น เพราะว่าไพ่ของการเปลี่ยนแปลง หกดาบก็คือการเปลี่ยนแปลงไปแบบช้าๆ แต่มันจะสามารถที่จะข้ามพ้นอุปสรรคปัญหาได้แน่นอนค่ะ แล้วก็ใครที่มีเรื่องของความอยุติธรรม ความอยุติธรรมนั้นค่อยๆจางไปเหมือนสิ่งที่มันเป็นความจริงมันกำลังเปิดเผย คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ สเตรงเหมือนไพ่ขึ้นมาบอกให้คุณอดทนนะ สิ่งที่รอคุณอยู่ก็คือความสำเร็จหรือเอ่อสิ่งที่คุณคาดหวังหรือตั้งตั้งเป้าหมายอะไรบางอย่าง มันกำลังจะถึงจุดนั้น แต่ช่วงนี้คุณอาจจะต้องตัดสินใจต้องแน่วแน่ต้อง ต้องเหนื่อยหน่อย แต่ว่า ผลตอบรับมันจะเป็นเรื่องดีที่มันจะเกิดขึ้น เหมือนไพ่ขึ้นบอกว่าให้รอคอยหน่อย แล้วก็พยายามกับมันหน่อย ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลค่ะ อืมมันมีเรื่องของวิบากกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะก็มีอาจจะมีคนที่ยังบั่นทอนคุณอยู่อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรืออาจจะเป็น เจ้ากรรมนายเวรที่มองไม่เห็นหรือเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นตัวเป็นๆก็ได้มาในคาบของคนที่อยู่รอบตัวคุณก็ได้อาจจะเป็น ญาติพี่น้องอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานต่างๆที่มาคอยขัดแข้งขัดขามาคอยเอาเปรียบคุณหรือ มาคอยทำร้ายคุณก็ได้ดูมันเป็นเรื่องของการแบบอิจฉาริษยาเนาะอืม คุณเหมือนเห็นคุณทำดีไม่ได้ก็จะคอยขัดขวางหรือไม่ก็ มาคอยบั่นทอนทำให้คุณไปไม่ถึง สิ่งที่คุณคาดหวังอืม ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของการงานกันก่อนเนาะ การงานของคุณเป็นอย่างไรในช่วงที่ดาวพุธเดินจรวิปริตถอยหลังเข้าสู่ภพเรือนอริ ไพ่ของการเปลี่ยนแปลงช่วงนี้คุณอาจจะได้เดินทางบ่อยๆอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการโยกย้ายงานการ ย้ายไปอยู่ตำแหน่งใหม่ ย้ายไปอยู่ที่ไกลจากที่ทำงานเก่าอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะมันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนาะหรือไม่ก็ถ้ามีในเรื่องของความสะดุดติดขัดหรือการมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการงานมันก็กำลังจะค่อยๆเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีคุณจะเอาชนะหรือคุณจะ จะตัดปัญหาอะไรบางอย่างได้หรือคุณจะไม่ยอมกับคนที่บั่นทอนคุณหรือให้ร้ายป้ายสีหรือ เอ่อเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างคุณอาจจะลุกขึ้นมาฮึดมาสู้เพื่ออิสรภาพของตัวเองหรือเพื่อ เพื่อตัวเองมากขึ้นถ้าคุณเคยยอมอยู่ในจุดที่โดน โดนกระทำเนาะเนี่ยเหมือนคนนี้ที่เหยียบคนคนนี้อยู่ เหมือนคุณเคยยอมอะค่ะตอนนี้คุณอาจจะลุกขึ้นมาสู้แล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอม ถึงมันจะเจ็บใจบ้างถึงมันจะต้องเสียอกเสียใจหรือเสียเพื่อนหรือเสียความรู้สึกดีๆไปแต่คุณก็จะได้รับอิสรภาพคืนมา แล้วก็คนที่ยังสนับสนุนคุณก็ยังมีอยู่คนที่รักใคร่เอ็นดูคุณก็ยังมีอยู่แค่คุณเสียคนที่ไม่หวังดีกับคุณไปก็ไม่ต้องไปใส่ใจเนาะคนพวกนี้คุณมีเรื่องของความฉลาดความหลักแหลมคุณมีอาวุธเป็นของตัวเองก็คือในเรื่องของวาทศิลป์การพูดแล้วก็เป็นเรื่องของความเก่งความฉลาดของคุณสามารถที่จะเอาตัวรอดกับสิ่งที่มันเป็นปัญหานี้ไปได้ หลายๆท่านก็มีปัญหาในเรื่องของ คนในที่ทำงานแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันหรือเป็นในเรื่องของ คนที่ คนที่แบบ ทำร้ายคุณน่ะบางท่านก็อาจจะโดนทำร้ายลับหลังเนาะก็เป็นเรื่องของความริษยาช่วงนี้คุณจะเอาคืนได้หมดหรือเอาชนะกับคนพวกนี้ได้ด้วยความที่คุณเป็นเรื่องของเมจิกเชียนก็คือความฉลาดหลักแหลมการมีไหวพริบที่ดี แล้วก็เป็นช่วงที่คุณนำเสนอผลงานออกมาได้ดีด้วย เหมือนกับคนเล่นแร่แปรธาตุเนาะในเรื่องของการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่าง หรือการพูดการนำเสนอการดีลงานของคุณก็จะส่งผลทำให้ เหมือนกับแสดงศักยภาพออกมาได้ดี แล้วก็ สามารถที่จะผ่านพ้นกับปัญหาตรงนี้ไปได้ เหมือนกับ อะไรอะไรกำลังจะเริ่มต้นใหม่ The Magician ก็คือการเริ่มต้น การ ริเริ่มการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆให้กับตัวของคุณ การเป็นคนใหม่ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบไม่ยอมคนแล้ว เป็นคนที่ ไม่เหมือนกับไม่ยอมอยู่ในจุดเดิมแล้วอะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง อืม เพราะว่าในใจคุณอาจจะมีความทุกข์มานาน ความเหนื่อยมานาน แล้วก็รู้สึกว่ามัน มันไม่อยากเป็นเหมือนเดิมเนาะ อืม เพราะมันผูก ผูกติดกับต้นไม้คือการโดนพันธนาการมานานแล้ว คุณจะมาเป็นตัวของตัวเองให้กับ เอ่อ ให้ความยุติธรรมกับตัวเองเนาะ ว้าว คุณจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือค่ะ เป็นในเรื่องของผู้ใหญ่เนาะ ช่วงนี้ผู้ใหญ่จะให้การตอบรับที่ดีหรือ อ่า ให้คำปรึกษาที่ดี เป็นแบ็คคอยสนับสนุนคุณได้ด้วยในเรื่องของการงานนะคะ แฮงแมนก็ยังอยู่ ถึงมันจะมีความเหน็ดเหนื่อยเนาะ อาจจะงานเยอะขึ้น อาจจะยุ่งขึ้น หรือภาระที่มันแบกรับมันเยอะขึ้น หรือปัญหาเร่งปัญหาด่วนมันมีเข้ามาให้คุณได้อึดอัดใจ หรืออาจจะมีความรู้สึกว่ามัน มัน มันอึดอัดมันเหนื่อย แต่มันก็ เอ่อ เป็นเรื่องของการแสดงผลลัพธ์เนาะ กับศักยภาพของคุณ อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในไม่ช้าก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่ของการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นเนาะ ช่วงนี้ก็ทนทนหน่อยเนาะ อาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้คุณทุกข์เหนื่อยยากลำบากอยู่บ้าง แต่ผลงานมันจะต้องเป็นที่ประจักษ์อย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ เหมือนกับไพ่จัสติกที่ขึ้นมาเนาะ ทำดีได้ดี ทำไม่ดีย่อมได้ไม่ดี ก็ทำดียังไงก็จะเห็นผลดีแน่นอน แล้วก็ในเรื่องของสัญญาต่างๆนะคะ เอกสารสัญญาต่างๆ อาจจะมีเลทมีเลื่อนบ้างก็ต้องระวังนะคะ ต้องถี่ถ้วนในเรื่องของสัญญานะคะ อาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินเป็นอย่างไร การเงินรายจ่ายคุณเยอะมาก ไม่ว่าคุณจะรอบคอบแค่ไหนหรือตระหนี่ทีเหนียวแค่ไหนมันก็มันก็มีรายจ่ายอยู่ตลอด อาจจะเป็นด้วยครอบครัวคนรักหรือเป็นเรื่องของคนที่เข้ามาเบียดเบียนก็ได้ คุณมีรายจ่ายจ่ออยู่เยอะมากเลย ถึงคุณจะรู้สึกว่าอยากเก็บเงินแต่มันไม่สามารถที่จะเก็บได้ด้วยเรื่องของภาระหนี้สินที่ยังมีอยู่ ก็หาลู่ทางเนาะ ยังหาลู่ทางไปเรื่อยๆ อาจจะเป็นในเรื่องของการ ไปกู้หนี้ยืมสินก็มีเนี่ยค่ะ เป็นเรื่องของสัญญาต่างๆ อาจจะไปกู้เอาบ้านเข้า เอาเงินออกมา หรืออาจจะบางท่านอาจจะไปยื่นกู้ซื้อบ้านก็ได้ แต่มันก็ ก็ส่งผลในเรื่องของการที่คุณจะต้องหาช่องทางรายได้ให้ให้มันเพิ่มขึ้น ให้มันพอกับรายจ่ายด้วยนะคะ เพราะว่า มันเป็นเรื่องของการติดขัดในเรื่องของการเงินเนาะ ก็ต้องระวังค่ะ ถึงคุณจะตระหนี่ถี่เหนียวอยู่แล้ว มันก็จะต้องมีเรื่องให้ต้องระมัดระวังเพิ่มเข้าไปอีก อืม เพราะว่าการเงินยังไม่ฟื้นตัวสักเท่าไหร่นะ แต่การงานยังจะดีขึ้น มันเป็นในเรื่องของภาระค่ะ อืม แล้วก็ ต้องวางแผนเนาะวางแผนจัดการในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะระวังในช่วงนี้อาจจะต้องมีเรื่องให้ต้อง ปวดหัวกับคนที่เข้ามาขอหยิบขอยืม ช่วงนี้ถ้าห่างๆในเรื่องของสังคมได้ไม่ต้องเข้าสังคม ไม่ต้องเข้าไป สังคม เพื่อนฝูงมากมันก็จะเป็นเรื่องดีที่คุณจะไม่เสียเงินเนี่ยเพราะคุณจะมีเกณฑ์เสียเงินกับสังคมวงกว้างกับสังคมเพื่อนฝูงหรือการเข้าสังคมช่วงนี้มันจะมีเข้ามาเยอะแต่ว่าสังคมนี้อาจจะเป็นสังคมที่แบบเป็นเพื่อนกินก็ได้ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่เพื่อนตายไม่ใช่เพื่อนแท้ก็ได้เป็นแบบ เอ่อให้คุณไปเปย์อะไรแบบนั้นก็ต้องเหมือนมีสติกับการใช้เงินนะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่คุณจะสะดุดติดขัดหรือเป็นหนี้เป็นสินในเรื่องของการเงินขึ้นมาอีกได้ช่วงนี้ก็ เอ่ออยู่เงียบๆพักผ่อนให้เพียงพออยู่บ้านหรือวางแผนจัดการในเรื่องของการเงินให้ดีค่ะอืมเพราะว่าการเงินยังสะดุดติดขัดอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางออกกันหน่อยซิว่าทางออกในเรื่องของการเงิน มีหรือเปล่า ชาริออต ก็อาจจะต้องหาช่องทางรายได้ใหม่ๆเนาะเนี่ยเพราะดูคุณจะมีเรื่องของภาระหนี้สินที่มันยังคาคาราคาซังหรือปัญหาที่มันติด ติด ผูกพันตัวของคุณอยู่เนาะอืมก็ถ้าบางท่านมีปัญหาหนักๆก็ลองคุยดูลองต่อรองดูเพราะไพ่ของคำพูดขึ้นมาเนาะเมจิกเชียนต่อรองดู มันทำให้คุณ ยืดยืดในเรื่องของภาระหนี้สินไปได้อืม ก็ช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องของความกังวลใจวิตกจริตเรื่องของการหาเงินหาทองอยู่เนาะรายจ่ายมันเยอะมากๆเหมือนกัน ก็อาจจะต้องหาช่องทางรายได้ใหม่ๆเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ หรือไม่ก็อาจจะประนีประนอมการพูดการคุยก็จะช่วยได้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพของคุณเป็นอย่างไรชาวลัคนาราศีมังกร สุขภาพของคุณบางท่านก็เคยเจ็บไข้ได้ป่วยมาเนาะอาจจะต้องแบบกำลังรักษาตัวบางท่านก็หัวแตกแขนหักขาดอกอะไรแบบนั้นอาจจะเป็นด้วยเรื่องของอุบัติเหตุตอนนี้ก็อาจจะกำลังพลิกฟื้นกำลังดูแลร่างกายก็ต้องดูแลให้ดีนะคะเพราะว่าโอกาสของการแบบ มันเป็นในเรื่องของแผลเรื้อรังแผลติดเชื้ออาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันต้องระมัดระวังนะคะ ช่วงนี้อาจจะเครียดหน่อยนอนพักผ่อนให้เพียงพอหน่อยนะคะมันเป็นเรื่องของเอ่อโรคเวียนหัวโรคนอนไม่หลับที่มันเกิดขึ้นกับคุณ แต่เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะก็ทานอาหารให้ตรงเวลาดูแลร่างกายทานยาให้ตรงเวลาแบบนั้นก็จะช่วยได้เหมือนกันแต่เดี๋ยวก็จะ ร่างกายดีขึ้นค่ะไม่ต้องไม่ต้องเป็นกังวลไปเนาะเรารักษาตามอาการหรือพยายามทำใจให้นิ่งให้มีสมาธิอยู่กับปัจจุบันอย่าไปคาดหวังอะไรเยอะเพราะว่าเหตุการณ์ข้างหน้ายังมาไม่ถึงเอาปัจจุบันให้ดีก่อนแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระด้วยก็ดีหรือไม่ก็ทำสมาธิ มันเป็นเรื่องของจิตใจเนาะ เพราะว่าไพ่มันบ่งบอกถึงในเรื่องของความคิดมากของคุณ แล้วก็ความวิตกกังวลที่มันเกิดขึ้น ก็พยายามทำใจทำใจให้นิ่ง มีสมาธิมีสติอยู่ตลอดเวลา แล้วก็อยู่กับปัจจุบัน อย่าไปคาดหวังกับอนาคตจนเกินไป ก็แก้ไปทีละจุดเดี๋ยวมันก็จะช่วยได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีมังกรอีกคะ นักกลยุทธ์ การวางแผนที่ดีก็จะทำให้คุณก้าวข้ามผ่านปัญหาได้นะคะ เพราะไพ่ใบนี้คือความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็เชื่อว่าตัวเองทำได้ แล้วคุณจะผ่านพ้นกับปัญหาต่างๆได้ คุณอยู่ในจุดที่สูงขึ้น ก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรืออาจจะได้ในเรื่องของการ ชะตาพลิกฟื้นนะคะ ก็ ต้องมีแบบแผนเนาะในการใช้ชีวิตในการทำงาน เอ่อเป็นตัวของตัวเองอะดีที่สุด เพราะว่าเหมือนคุณเหมือนคุณอยู่ในอาการของความวิตกจริตความกังวลใจมันทำให้ เอ่อคุณไม่จดจ่ออยู่กับสิ่งที่คุณทำอะค่ะ มันก็เลยทำให้เกิดความฟุ้งซ่าน เกิดเอ่อความ ความไม่แน่วแน่กับสิ่งที่คาดหวัง เหมือนไพ่ออกมาเตือนว่าให้คุณรักตัวเองเยอะๆ อยู่กับตัวเอง พักผ่อนให้เพียงพอ ทำในสิ่งที่ควรทำ แล้วก็ไม่ต้องคาดหวังกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง อืม ปกป้องขึ้นมา ขอให้คุณเชื่อคุณทำได้ คำว่าปกป้องก็คือมีคนที่คอยดูแลคุณอยู่ อาจจะเป็นในเรื่องของครอบครัว หรืออาจจะเป็นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ เดี๋ยวทุกๆสิ่งทุกๆอย่างจะผ่านไปได้ ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองให้เยอะๆค่ะ ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆ แล้วก็คนที่อยู่เคียงข้างคุณ เหมือนกับโฟกัสกับเขา หรือโฟกัสกับลูกกับครอบครัว หรือโฟกัสกับการรักตัวเองให้มันเยอะๆค่ะ แล้วคุณจะ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณหวัง อืมเพราะบางทีคนเรามันจิตตกแล้วมันก็คิดอะไรไม่ออก ก็ มองไปในโลกกว้างๆ มองไปในมุมมองใหม่ๆ คุณอาจจะเจอคำตอบกับอะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณโฟกัสในสิ่งที่คุณ อยากจะลงมือทำจริงๆ หรือไม่ก็เจอกับทางออกจากปัญหาได้ แล้วก็ ปิดบัง มีเรื่องอะไรก็อย่าไปเล่าให้ใครฟัง เพราะมันจะทำให้คุณ เอ่อ ไป ไป เปิดโอกาสให้คนอื่นมาทำร้ายคุณได้อีก อืม คนที่ไม่ชอบคุณก็อาจจะทำร้ายคุณ เราไม่รู้ใครชอบเราไม่ ไม่ชอบเราเนาะ อืม ก็ปิดบังข้อมูลหรือพยายามอยู่กับตัวเอง หรือพยายาม พยายามคิดบวกให้เยอะๆ อืม แล้วก็ในเรื่องของ สื่อโซเชียลโลกออนไลน์ ถ้าไม่สมควรจะโพสต์ก็อย่าไปโพสต์อะไรที่มันทำให้ตัวเราเป็นจุดอ่อนของคนอื่นเนาะ แล้วก็อีกอย่างก็คือถ้าทำในส่วนของสื่อโซเชียลโลกออนไลน์ในเรื่องของการงานก็จะเฮงปังได้เหมือนกัน มันเป็นการเปลี่ยนแปลงไปได้ในทางที่ดีด้วยนะคะ ขอให้เชื่อคุณทำได้แน่นอนค่ะ สิ่งต่างๆกำลังจะเปลี่ยนไปอยู่ที่ตัวคุณด้วยว่าคุณจะเปลี่ยนหรือเปล่า เพราะว่าทุกๆอย่างจะเปลี่ยนไปเองไม่ได้ถ้าเราไม่เปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับไพ่สำรับนี้ว่าจะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีมังกรบ้าง จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีมังกร ครูครูบาอาจารย์อยากจะสื่อสารหรือเตือนอะไรคุณคะ สักยันต์มนตาคาถาอักขระแรงครูประจำกาย คุณมี sixth sense คุณมี sense ที่ดี แล้วก็คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ขอให้คุณเชื่อว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว แล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วคุณจะผ่านเคราะห์ไปได้ พระมาลัยขึ้นมา บาปบุญคุณโทษพ้นเคราะห์เนี่ยค่ะ ไพ่ของคำว่าพ้นเคราะห์ขึ้นมาแล้วเนาะ ก็บางท่านก็เชื่อในเรื่องของพระพุทธเนาะ หลักธรรมคำสอนต่างๆ ก็ขอให้เชื่อดำเนินรอยตามท่าน แล้วคุณจะพ้นในทุกๆสิ่งที่มันเป็นปัญหาหรือบาปเคราะห์ที่คุณเจออยู่ก็ได้ พระพิฆเนศขึ้นมาอวยพรให้คุณ เริ่มต้นชีวิตใหม่ การเริ่มต้นด้วยดี ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นในด้านไหนๆก็แล้วแต่ ท่านมาอวยพรให้คุณขอให้คุณเชื่อว่าคุณทำได้นะคะ คุณจะก้าวเข้าสู่ความสำเร็จได้อย่างแน่นอน เพราะไพ่ของพระพิฆเนศก็คือไพ่ของความสำเร็จ ความสมหวัง คุณจะเป็นผู้นำ ความกตัญญูนั้นส่งผลให้คุณได้ในสิ่งที่คุณควรได้ แล้วก็ มีโอกาสที่คุณจะเป็นผู้นำในองค์กรใน ทีมหรือ เป็นตำแหน่งหน้าที่ที่สูงขึ้นก็ได้ ความรับผิดชอบการเป็นผู้นำ พระแม่โพธิ์ศพมีอยู่มีกินความสมบูรณ์พูนสุขข้าวปลาอาหาร อุดมสมบูรณ์ดีค่ะ ไพ่ของคำว่าอุดมสมบูรณ์ แล้วก็มงคลสมรส บางท่านอาจจะเป็นในเรื่องของข่าวดีในเรื่องของความรักเข้ามา หรือเป็นข่าวดีในเรื่องของการได้ถูก support การมีคู่แท้เข้ามา หรืออาจจะเป็นในเรื่องของ งานมงคลสมรสก็ได้นะคะ งานแต่งงาน หรืออาจจะเป็นในเรื่องของสิ่งดีๆที่จะเข้ามากับการถูกสนับสนุน กับการมีคู่ กับการมี พันธสัญญา การร่วมหุ้นลงทุน หรือมีข้อตกลงดีๆเข้ามาในเรื่องของพันธสัญญาต่างๆ เอกสารต่างๆก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของชีวิตคู่ก็ได้ ที่จะ นำพาความสุขหรือความสำเร็จต่างๆที่จะเกื้อหนุนกันได้ แล้วก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ มงคลขึ้นมาเนาะ ก็เป็นข่าวดี พร้อมกับสิ่งที่ควรระวังค่ะ เหมือนไพ่ขึ้นมาเตือนเนาะ ขอให้คุณเชื่อว่าคุณสามารถที่จะ ยืนหยัดอยู่ในพื้นฐานของความถูกต้องความดีอยู่ในศีลในธรรมอยู่ในตัวบทกฎหมาย คุณจะผ่านเรื่องราวต่างๆที่มันเป็นความทุกข์ต่างๆไปได้แน่นอน แล้วก็ยึดมั่นถือมั่นใน เรื่องของ อยู่ในศีลในธรรม ก็เป็นบุญที่มาครอบคลุมตัวคุณให้ผ่านเคราะห์ผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ค่ะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับการให้ทิปให้ thanks สำหรับการโอนค่าขนม แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กำลังใจหมอหนิงมาขอบคุณมากๆแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ